ไมค์ ภัทรเดช หวนจับคู่ มุกดา ลงละครรักข้ามภพ เภตรานฤมิต ช่อง 7 HD ส่งละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ แนวโรแมนติกข้ามภพ เภตรานฤมิต ที่เราจะมาสร้างความอบอุ่นในหัวใจไปกับเรื่องราวชวนฟินในช่วงหลังข่าวภาคค่ำทุกวันเสาร์อาทิตย์ ประเดิมตอนแรก 18 มีนาคมนี้ เภตรานฤมิต ผลิตโดยค่ายมีเดียสตูดิโอ สร้างจากบทประพันธ์ของสิริวิมล บทโทรทัศน์ สาวิตา กำกับการแสดงโดยชัชวาล สาวัตการุณ นำแสดงโดยคู่ขวัญที่หลายคนรอคอย ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี โคจรกลับมาพบกับมุกดา นรินทร์รักษ์อีกครั้ง ร่วมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมืออีกคับขัน โดยไมค์ ภัทรเดชเผยว่าสำหรับเภตรานฤมิต จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความผูกพัน คนละชาติพบกัน เรื่องราวของการพิสูจน์รักแท้ที่จะต้องฝ่าอุปสรรค คุณหลวงและเขมิอร เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้ไหม เป็นความสนุกที่อยากชวนให้ทุกคนมาติดตามกัน